อ่ามาฮะก็ข้อที่หนึ่งอันนี้เราทำ โอเน็ต เนาะปีห้าเก้าซึ่งเลเวลความยากเนี่ยมันจะง่ายสุดในบรรดาข้อสอบที่ ที่สอบ เพราะนั้นก็ให้เวลาแต่ละข้อน้อยลงไปอีกนะครับน้อยลงไปอีก เหมือนภาพค้างไปหน่อยเมื่อกี้
อืม
กระตุกอ่า อ่ะโอเคกลับมาแล้วเนาะก็กำหนดให้ A B C เป็นเซตที่มีความสัมพันธ์ดังภาพคือถ้าเจอในข้อสอบเรื่องเซตอะต้องทำก่อนเลยเพราะว่าเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดโอเคไหม อ่าข้อใดถูกครับ <laughs> อ่าข้อใดถูก ฟึบ
อืม
อืมอ่าประมาณนี้
อืม
อ่าข้อใดถูกครับ อ่าตอบเลยมองมองแล้วตอบเลยน่าจะง่าย
อืม
A union C เท่ากับ B ไหม
อืม
A union C เท่ากับ B ไหมข้อหนึ่งดูดูดูไล่ไปเลยข้อ A ถูกไหม
ไม่
ไม่ถูกเออดูรูปก็เห็นแล้ว A อยู่นี่ C อยู่นี่ union กันก็จะเป็นไข่สองใบนะไม่เกี่ยวกับ B เลยนะครับ เอ่อดูข้อที่สั้นๆก่อนก็ได้ข้อข้อ B กับข้อ C มันยาวไว้ก่อนอ่าดูข้อ D dog ก่อน D dog A ลบ B เป็น subset ของ C ไหม A ลบ B คือเอา A ไม่เอา B เป็นพระจันทร์เสี้ยวตรง A เห็นเป้า
ก็ไม่
เป็น ก็ไม่อ่าดูข้อ E B ลบ C เป็น subset ของ A prime ไหม B อยู่ไหน B B อยู่ตรงนี้ อยู่
อืม
ลบ C ก็จะกลายเป็นไข่ที่ไม่เอาไข่แดงถูกเปล่า
อืม
ไข่ที่ไม่เอาไข่แดง เป็น subset ของ A prime ไหม A prime A อยู่นี่
ไม่
A prime อยู่ข้างนอก
เออเอพามคือ
ไม่เกี่ยวเลยส่วนนี้หายใช่ป่ะ
ฮะ อืมอืม
ส่วนนี้หายก็ผิดอีกเพราะนั้นมาเหลือข้อยาวๆแล้วไม่ B ก็ C ละดูข้อไหนก่อน ดูข้อไหนก่อน เอาก็เลือกมาข้อหนึ่งอย่าคิดเยอะ <laughs> บอกแล้วข้อสอบมันง่าย <laughs> อย่าคิดเยอะ
นะ ดูสิ
อ่าดู C ก่อน A sec B A sec B ก็คือตรงส่วนซ้ำนะ ตรงนี้นะ A sec B คือส่วนซ้ำ เป็น subset ของ B union C ไหม
อืม
B union C ก็คือ B เป็นไหม
คิดแล้วทางนั้นซีต้องอยู่ใน
เป็น
นั้นหรือเปล่า
ใช่ ถูก ข้อข้อ C เนี่ยถูก นึกนึกออกไหม A sec B คือตรงเนี้ย
อืม
ตรงที่แรงเงาเนี่ย
อืม
เป็น subset ของก้อนใหญ่ แน่นอน ข้อนี้ถูก ข้อ B ถูกไหม
อืม
ข้อ B ต้องไม่ถูกอยู่แล้วอ่าดูซิ A sec B คือตรงกลางนี้ แล้วก็ union กับ C ก็จะได้เป็นตรงนี้กับไข่แดง เท่ากับเซตว่าง ไม่ใช่ ถ้าจะให้ข้อ B ถูกต้องเปลี่ยน union เป็น
intersect
เก่งมาก intersect ใช่
ไม่
ตามนั้นเลย เห็นไหมไม่ยากอุ้ยง่ายเหลือเกิน มองมองตอบ